ครับพบกันในเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม by เค ที โอ Academy ครับ วันนี้เราเทคนิคของการซอย สั้นนะครับ หรือเปิดหูนะครับ ให้เพื่อนๆให้น้องๆ
ระวังไปโดน
ได้ศึกษาและก็ได้รู้
โดนสายอ่ะ
ครับนะครับพอเสร็จแล้วนะครับ พอเราได้ point ได้ลายได้แนว ลักษณะของโซนลึกๆตอนแรกๆเราก็เอาใช้อันนั้นนะครับนะเป็นตัวเริ่มหรือเป็นตัวเชื่อมต่อมานะครับนะก็โดยการวางช้อยวางลายวางแนว ลักษณะของกรอบของจรออกมานะครับ ครับเช่นเดิมกันนะครับนะการตัดลักษณะนี้นะครับ เราต้องคำนึงนะครับ คือหนึ่งความยาวนะของจรเขานะครับสองคือด้านบนของใบหูนะครับสามนะครับ ความไล่ลักษณะของทรง หรือลักษณะกึ่งลักษณะของคอเกียร์เราจะตัดยังไง แล้วเราจะไล่ทรงยังไงครับ ให้มาหรือให้ทรงให้ดูนะครับ มีความ smooth มีความสวยงามครับพอเราได้ point แรกหรือได้จรลักษณะด้านแรกเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับ หลังหูกึ่งกลางศีรษะนะครับ การวางกรอบวางลายเป็นตัว U ตัว V เป็น arrow คาวแล้ว back ตามโครงสร้างตามสรีระนะครับ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราใช้ตัวเชื่อม เชื่อมในที่นี้ก็คือหลังใบหู แล้วก็ตัวคอเกียร์ด้านหลัง การดึง การยก การวางองศา การวางฉากเพื่อเราต้องการให้ลายและแบบลักษณะของทรงมีความ smooth แล้วก็มีความสวยงามตามที่เราจินตนาการครับ อันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์เรานะครับ เค ที โอ บาร์ Academy ครับก็เสร็จแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับนะ เราได้เทคนิค เราได้การทำงาน พอเราได้ทรงเสร็จแล้วนะครับ เราดึงองศาดึงฉากวางลายวางแนวลักษณะของทรงโดยการนะครับ ตั้งองศาตั้งฉาก ตั้งลายตั้งแนวนะครับ สี่สิบห้า องศานะครับ โดยการลักษณะของปลายหูและกึ่งกลางศีรษะ โดยการหวีเข้ารวมหรือเข้าชนหากันนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับ เค ที โอ บาร์ Academy เราเสริมสร้าง เราสรรหาแล้วเราพัฒนาแล้วเราเอาที่ของการทำงานในสไตล์แล้วนะครับ ครับพอเราได้เสร็จได้ลายได้แนวลักษณะของทรงเสร็จแล้วนะครับ เรามาดู point นะครับ เห็นไหมครับลายและแนวลักษณะของคลื่นเป็น wave นะครับ ไล่เส้นออกมาได้สวยเลยนะครับ ตามโครงสร้างตามจินตนาการ ตามลายตามแนวแล้วก็ตามกรอบนะครับ อย่าลืมนะครับ guideline ลายและแนว มันเป็นองค์ประกอบที่เราวางกรอบอยู่แล้วนะครับ การดึง การโน้ม การไล่ลักษณะของเส้นผม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราวางลักษณะทรงที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ การยกนะครับ การไล่ลักษณะแบบนะครับ หรือการเช็คลักษณะของทรงนะครับ เราคำนึงถึงโครงสร้างสรีระลายและรูปแบบของลักษณะของทรงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับนะ การเน้นลักษณะศีรษะเขาทุยนะครับ อันนี้ก็คือปัญหา อันนี้ก็คือหลัก อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่สำคัญ ให้เพื่อนๆ ให้น้องๆ แล้วก็ช่างเสริมสวยนะครับ เราได้ศึกษา แล้วเราก็ได้พัฒนา แล้วเราก็ไขว่คว้า เราได้อากาศของการทำงานในสไตล์แล้วนะครับ เค ที โอ Academy ครับ เราเรียนรู้เราพัฒนาเราศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับนะ โซนทั่วหน้าที่เราตัดไว้ด้านหลังคือความทุยนะครับท้ายทอยมีความแนบของลายและเส้นผมพอเสร็จแล้วครับผมมาขยับของโซนของส่วนหน้าก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไป section หรือไป step เลยนะครับโดยการดึงโดยการโน้ม ลักษณะทรงออกมาให้ตามอยู่ลักษณะกับคิ้วนิดนึงนะครับโดยการไล่กรอบ โดยการวางลาย ครับแล้วโดยการวางแนวครับนะฮะการยกองศาการวางกรอบการวางลายการวางแนวนี้เราต้องการให้ปลายผมนะครับมันมีการสะบัดพัดหรือการไล่ลักษณะของทรงการสะบัดพัดก็คือการดึงผมยกขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้มือพลิกออกมานะครับนะฮะการพลิกมือนะครับหรือการปัดมือนะครับหรือการไล่ลักษณะของมือไปนะครับเทคนิคเป็นการทำงานนี้เราเรียกว่านะครับสะบัดพัด คือการไล่ลักษณะทรงออกมาครับอย่าลืมนะครับพอยตามที่เรากำหนด ลายที่เรากำหนดแล้วก็มือที่เรากำหนดที่ว่าเราเป็นสะบัดพัด เป็นสปริงนะครับมันจะเป็นอัตโนมัติเลยนะครับนะในแนวของเราเลยนะครับอัตโนมัติคัดทรงและรูปแบบนะครับจะปัดไปตามมือนะครับแล้วตามที่เราจินตนาการเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับนะทรงผมที่เราตัดออกมาทรงผมที่เราไล่ออกมาแล้วนะครับก็จะปัดแล้วก็ไล่ตามที่เราจินตนาการเลยครับอันนี้นะครับก็คือเป็นเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับ เค ที โอ by Academy ครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับพอยละลายลักษณะโจรโซนของส่วนหน้านะครับหรือลายลักษณะของโหนกหลังนะครับเราดึงมาเชื่อมกันหรือมาต่อกันนะครับให้อยู่ในลักษณะของกรอบและให้อยู่ลักษณะของทรงและให้อยู่ในองศาและให้อยู่ในฉาก และให้อยู่ในลายตามที่เรากำหนดไว้นะครับว่าทรงนี้นะครับความสูงความต่ำอยู่ขนาดนี้นะครับทรงนี้นะครับเราไล่จอนอยู่ขนาดนี้แล้วก็ทรงนี้นะครับเราดึงเวลาการตัดลักษณะของการเน้นทรงออกมาลักษณะนี้ครับพอเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกซีกหนึ่งอีกซีกหนึ่งในความหมายของผมก็คือการไล่ระดับของจอน เราจะตัดยังไงนะครับทรงผมแล้วก็จอนผมที่เราแบ่งนะครับที่เราตัดออกมาได้สวยงามครับอันดับแรกเรามีการคัดคัดในที่นี้ก็คือไม่ได้ตัดคือคัดที่แบ่งนะครับเราหวีจอนออกมาให้ดูเรียบให้สวยเราใช้ปลายกรรไกรนะครับค่อยๆดิว แล้วค่อยเจาะนะครับค่อยๆไล่โค้งนะครับตามตามจอนะครับเห็นไหมครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆและน้องๆก็สามารถจะเรียนรู้กันได้นะครับส่วนถ้าบางคนต้องการยาวเราอาจจะปล่อยยาวกว่านี้ก็ได้ส่วนนะครับบางคนต้องการจะจอนหนาเราก็แบ่งอีกชั้นหนึ่งมานะครับให้มาตัดในตามรูปกรอบของเขานะครับอย่างนี้นะครับถ้าเราต้องการให้จอนหนานะครับเราก็แบ่งมาให้หนาครับครับเห็นไหมครับนะครับเป็นเทคนิคนะครับมีหลายคนถามนะครับนะว่าอาจารย์นะครับ การตัดเปิดหูการตัดจอนี่ยากไหมง่ายครับนะง่ายเพียงท่านรู้หลักเป็นท่านเอาเทคนิคเพียงท่านเอาการทำงานครับพอเสร็จแล้วนะครับผมเอาใช้ตัวเชื่อมเชื่อมในส่วนของส่วนหน้าที่ผมตัดไว้นะครับแล้วก็กรอบของด้านข้างหรือด้านจอนะครับให้มาเชื่อมกันนะครับ ว้าว เสร็จแล้วนะครับ ง่ายไหมครับนะฮะเทคนิคของการตัดจอนะครับนะฮะ ง่ายไหมครับนะฮะแล้วเสร็จแล้วผมก็หวีปาดไปข้างหนึ่งครับพอเสร็จแล้วเรามาดูซีกหนึ่งนะครับ มาดูซีกหลังนะครับในการทำลักษณะของความทุย เราจะตัดยังไงให้ดูศีรษะเขาทุยนะครับโดยการใช้ปลายหูด้านบนกึ่งกลางโดยการแบ่งมาลักษณะคล้ายๆตัว U ตัว V arrow เป็นรูปธนูคาวและ back ตามโครงสร้างนะครับตามมงกุฎตามรูปหัวใจนะครับเรากำหนดนะครับความทุยลักษณะของปลายหูเราสร้างตัวคอเคลียร์ลักษณะหลังหูนะครับแล้วก็เป็นการวางแบบวางกรอบลักษณะของทรงเพื่อให้เพื่อนให้น้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยที่เข้ามาเรียนรู้นะครับก็สามารถจะได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้ได้นะครับเห็นไหมครับพอเราวางพอยพอยวางจุดวางลายวางแนวนะครับนี่เราเก็บฐานของความยาวนิดนึงก่อนนะครับนะเราก็มาสร้างความทุยทุยในที่นี้อย่างที่บอกว่าเรามีปลายหูเป็นหลักเป็นกึ่งกลาง สี่สิบห้า องศาเราดึงตัวเชื่อมเข้ามาหากันนะครับเป็นลักษณะตัว V ตัว U เป็น arrow เป็นลูกธนูที่วิ่งชนเข้าหากันโดยการตั้งฉากตั้งองศาตั้งลายตั้งแนวลักษณะของทรงออกมาให้มีความ smooth และให้มีความกลมกลืนกันในสไตล์เรานะครับ เค ที โอ by Karami ครับพอเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยครับเราสามารถที่จะเห็นทรงเราสามารถที่จะเห็นแบบแล้วเราสามารถที่จะเห็นลักษณะของการทำงานออกมาได้มีความ smooth ได้มีความสวยงามนะครับจากโครงสร้างที่เราวางจินตนาการจากลายผมหรือตีนผมที่มันมีความเพลิดพลิ้วพิไลจากความทุยที่เราดึงแล้วก็โน้มองศาฉากออกมาอันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์เรานะครับเราสามารถจะเสริมสร้าง เราสามารถจะพัฒนา แล้วเราก็สามารถที่จะไฟฟ้าแล้วเราก็สามารถที่จะเอาหลักการในการทำงานในสไตล์เรานะครับนะครับครับพอเสร็จแล้วนะครับนะฮะเราดึงตัวเชื่อมหรือตัวต่อเชื่อมในตัวต่อในที่นี้ก็คือ guideline จากโซนที่สองที่สามที่สี่นะครับจนนะครับเขาเรียกว่า half half ก็คือครึ่งของศีรษะที่เราแบ่งไว้หรือครึ่งหรือแบ่งแตงโมผ่าซีกนะครับการแบ่งอย่างนี้การทำอย่างนี้เพื่อให้สะดวกในการทำงานที่ค่อนข้างที่จะเรียบ และง่ายนะครับในสไตล์เรานะครับ เค ที โอ Academy ครับเพื่อนๆแล้วน้องๆเราก็ช่างเสริมสวยนะครับหลายๆหลายๆคนนะครับอาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่อาจยังตามไม่ทันนะครับอย่าลืมนะครับผมมีทางช่อง YouTube นะครับเพียงท่านคลิกเข้าไปนะครับอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอนนะครับแค่นี้นะครับท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมาครับเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาการตัดผมในสไตล์เรานะครับ เค ที โอ Academy เป็นสถาบันที่เรา apply ที่เราดัดแปลงและเอาเทคนิคของการทำงานในเวอร์ชันต่างๆนะครับอาจจะเป็นซอยผม อาจจะเป็นเกล้าผมอาจจะเป็นแต่งหน้านะครับอาจจะเป็นผมหญิงผมชาย แล้วก็เวอร์ชันของการทำแฟนซีหรืองาน hair show นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นการทำงานที่บอกกล่าวกับเพื่อนๆเลยนะครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับ เรามาเช็ค point เรามาวางลายมาวางจุดแล้ววางมาแนวนะครับนะฮะอันนี้ช่างก็คงจะมือเบามากเลยนะครับ ลูกค้านี่ช่างเคลิบเคลิ้มนะครับ ไม่รู้เคลิบเคลิ้มในเสียงพูดหรือ หรือร้อนหรือว่าเคลิบเคลิ้มในการลักษณะของทรงออกมานะครับนะฮะเออรับเลยนะครับ ช่างมือเบาจริงๆอ่ะครับพอเสร็จแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับเห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆและให้น้องดูนะครับนะสีละโครงสร้างลายและแนวทิศทางของการที่เรากำหนดออกมาครับ เดี๋ยวเรามาดูเช็คนะครับ เช็คในที่นี้ผมก็เอา point ของโซนของส่วนหน้า ที่วางลายวางแนวนะครับ ที่เราวางสร้างกรอบไว้นะครับ ดึงมาเชื่อมกัน แต่อย่าลืมนะครับโซนนี้เราต้องการให้ทุย เรายกองศายกฉากของด้านล่างขึ้นมา เพื่อต้องการให้มีเนื้อผม ให้มีความทูมให้มี body ลักษณะของด้านข้าง หรือด้านหลังนะครับ ให้มีเนื้อผมให้มากนะครับ ซ้ายและขวาทำเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิค อันนี้ก็คือเป็นการทำงาน อันนี้ก็คือเป็นสไตล์แล้วนะครับ เค ที โอ พายคารามี่เราสรรหาเราพัฒนาก็เราเอาเทคนิคเราเอาการทำงานในสไตล์แล้วนะครับ เอามาเผยแพร่เอามาแชร์ เอามาแบ่งปันและเอาความรู้ให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานเป็นความรู้เพื่อเผยแพร่นะครับ เพื่อแบ่งปันเพื่อให้การซึ่งกันและกันนะครับ ในสไตล์แล้วนะครับ เค ที โอ คารามี่ผมหวังว่านะครับความรู้ที่แบ่งปัน ผมหวังว่านะครับ ความรู้ที่แชร์นะครับ ผมหวังว่านะครับ ความรู้ที่ให้กันในสไตล์เรานะครับ ไม่มากก็น้อยคงเป็นประโยชน์นะครับ โอกาสหน้านะครับ ผมมีโอกาสนะครับ หรือมีการทำเทคนิคดีๆนะครับ ผมก็จะตรงนี้เผยแพร่ ผมก็จะตรงนี้แชร์ และผมก็จะเอาตรงนี้มาแบ่งปันครับ ในสไตล์แล้วนะครับ เค ที โอ คารามี่นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ และที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพี่นางแบบนะครับ ที่สละและเสียเวลานะครับมาเป็นแบบให้เรานะครับ ในการถ่ายทำในการตัดครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงาน เค ที โอ คารามี่นะครับที่นะครับเอื้อเฟื้อและใช้สถานที่ในการถ่ายทำแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานอาจารย์ใหญ่สอนตัดผม แล้วก็กำเนิดซาลอนนะครับ ที่เราเผยแพร่ไปแชร์ทาง YouTube นะครับ หรือทางช่อง TikTok นะครับนะอย่างนี้นะครับเราต้องขอบคุณทีมงานอาจารย์โอสอนตัดผมชายในสไตล์นะครับโอแฮร์เทคนะครับหรือเพชรเกษมสี่นะครับใครอยากเรียนรู้ตัดผมชายก็ที่โอแฮร์เทคเพชรเกษมสี่ครับครับวันนี้ครับก็มาพบกันเช่นเคยครับพอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ดูในที่นี้ความหมายของผม ดูเทคนิคของการดรายนะครับ เราจะได้ยังไงนะครับทรงผมที่ตัดออกมาแล้วทุยแล้วมีความเพลิดพริ้งพิไลนะครับ มีความทุยออกมาได้สวยงามนี่มีการไล่ลักษณะของผมที่เป็น step นะครับ เป็นชั้นเป็นขั้นตอนออกมานะครับ เป็นการตัดลักษณะอย่างไรนะครับ ที่เราเห็นตอนและรูปแบบนะครับ ที่มีความสวยงามครับ เรามาเข้าเรื่องเลยนะครับ ว่าวิธีการใดเราจะได้ยังไงนะครับ วิธีการปัดเราจะปัดผมยังไง วิธีการซอยเราจะซอยยังไงนะครับ ครับวันนี้ก็มาเอาเทคนิค วันนี้ก็มาเอาการทำงาน ครับพอหลังจากที่เราไดเสร็จแล้ว นะครับนะ หลังจากที่เรามีการไดเสร็จแล้ว เราก็มาดูเทคนิคของการ
ซอยเสร็จแล้ว
หลังจากที่เราซอยเสร็จแล้ว
วาง
หลังจากที่เราซอยเสร็จแล้วเราก็มาดูเทคนิคของการ dry นะครับนะเราจะไดยังไงนะครับเห็นไหมครับนะฮะจอน แล้วก็ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้านะครับความทุยของด้านหลังนะครับนะฮะ อันนี้ทุยจริงๆเลยนะครับนะ จากกรุงเทพนะครับนะไปถึงมหาชัยเลยนะ <coughs> ครับ <coughs> เรามาเริ่มพอยต์ของการ dry ก่อนนะครับนะ การ dry ในที่นี้คือเราจะเริ่มตั้งแต่หลังหูนะครับนะไล่ตัวกอเกลียวออกมานะครับเพื่อดึงนะครับกระชับของสภาพของเส้นผมให้ตึงหรือให้ตรงก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเส้นผมของคุณพี่เขาเป็นเส้นผมที่หยักโศกนะครับเป็น curve เป็นคลื่นเป็นลอนนะครับการไดลักษณะนี้เราต้องใช้ข้อมือนะครับต้องใช้หลักการต้องใช้เทคนิคของการไดค่อนข้างที่จะมากนิดนึงครับเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ช่างผู้รับชมอยู่นะครับหลายๆคนนะครับอาจจะในและต่างประเทศนะครับท่านก็สามารถจะเอาเทคนิคท่านก็สามารถจะเอาการทำงานท่านก็สามารถจะเอาการเรียนรู้ในสไตล์เรานะครับ เค ที โอ Academy นะครับเก็บไปผสมผสานนะครับเก็บไปใช้เก็บไปต่อยอดนะครับเก็บเอาไปเป็นพื้นฐานในการทำงานนะครับอันนี้ผมนะครับถือว่าเราเราแชร์แล้วเราแบ่งกันในลักษณะของการทำงานกันครับครับพอเราได้ด้านขวาเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูด้านซ้ายเช่นเดิมนะครับพอยต์และจุดที่สำคัญก็คือหลังหู นะครับคือลักษณะการดึงให้ตึงการตีลักษณะให้โค้งการไล่ลักษณะของการยกระดับของเส้นผมลงมานะครับอย่างนี้นะครับ การยกองศาการวางฉากการวางลายและการวางแนวลักษณะของการทำงานเป็นส่วนองค์ประกอบที่สำคัญมากนะครับการเรียนรู้การเสริมสร้างและการพัฒนาก็เป็นส่วนหนึ่งที่การทำงานนะครับครับอย่าลืมนะครับนะความรู้ที่เราแบ่งปันอย่าลืมนะครับความรู้ที่เราแชร์อย่าลืมนะครับความรู้ที่เราให้กันซึ่งกันและกันนะครับในสไตล์นะครับ เค ที โอ Academy นะครับผมหวังว่านะครับความรู้ที่แบ่งปันผมหวังว่านะครับความรู้ที่แชร์หวังผมหวังว่าความรู้ที่ให้กันไม่มากก็น้อยนะครับคงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนนะครับนะครับคงนะครับนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับนะฮะเราเราจะพบกันและเราจะเจอกันอีกครั้งนะครับวันที่สามสิบนะครับนะฮะที่เชียร์รังสิตนะครับชั้นห้านะครับนะวันนี้นอนจะมีการจัดงานนะครับชิงแชมป์ตัดผมชายนะครับนะครับ <laughs> ไปดูกันนะครับไปศึกษานะครับมีบูธของดีแคทด้วยนะครับนะที่ก็ไปเปิดกันแล้วบูธของเจ๊แป๋วด้วยครับคอฟฟี่เขตนะครับนะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัดผมชายอีกมากมายนะครับเยอะแยะนะครับมีการขายกันอยู่ตรงนั้นนะครับอยากให้เพื่อนอยากให้น้องอยากช่างเสริมสวยนะครับที่มีเวลานะครับเข้าไปพักผ่อนนะครับไปจับสอยจับใช้สอยกันนะครับไปซื้อไปหาผลิตภัณฑ์กันนะครับไปดูนะครับอะไรที่ดีๆนะครับนะแล้วก็ถ้าผมมีโอกาสมีเวลาผมก็จะเข้าไปตรงนั้นครับเราไปเจอกันแล้วก็ไปถ่ายรูปกันนะครับอย่าลืมนะครับเทคนิคที่เราแบ่งปันอย่าลืมนะครับเทคนิคที่เราการทำงาน อย่าลืมนะครับเทคนิคที่เราแชร์อย่าลืมนะครับเทคนิคที่เราให้กันในสไตล์เรานะครับ เค ที โอ by Company ครับพอหลังจากที่เราไดเสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับนะด้านหลังหรือใต้ทอยตีนผมออกมาได้ทุยจริงๆมีหลายๆคนนะครับชื่นชมผมนะครับว่าอาจารย์ออสตัดผมทุยเนี่ยออกมาได้ทุยสวยจริงๆเลยนะครับนะอันนี้ก็ผมก็ขอกราบแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับแล้วก็ให้ตรงนี้ครับให้รางวัลกับผมนะครับนะเป็นพลังส่วนหนึ่งนะครับนะที่เรามีกำลังใจในการทำงานเป็นพลังใจส่วนหนึ่งครับที่เรามีโอกาสได้สอนนะครับเป็นพลังใจส่วนหนึ่งนะครับที่เรามาแบ่งปันและแชร์นะครับผมคิดเสมอว่านะครับในครั้งหนึ่งนะครับครูบาอาจารย์เคยแบ่งปันเคยให้เรานะครับในด้านสอบสารวิชานะครับในด้านความรู้ในลักษณะของการศึกษาในการลักษณะของสายวิชาชีพนะครับพอณวันนี้นะครับนะมาถึงเวลาแล้วเราก็ต้องมาแบ่งปันแล้วเราก็มาคืนกำไรให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆให้กับช่างเสริมสวยให้กับหลายๆคนที่ต้องการที่จะเรียนสายวิชาชีพนะครับเอาความรู้ไปเผยแพร่เอาความรู้ไปแชร์และเอาความรู้ไปแบ่งปันนะครับนะความรู้และเทคนิคของเรานะครับก็สามารถจะทำประโยชน์ให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆไม่มากก็น้อยก็คงเป็นประโยชน์อย่างดีนะครับนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเราได้ได้ลักษณะของโซนของส่วนหลังเสร็จแล้วเราก็มาดูพอยต์ของส่วนหน้านะครับพอยต์ในส่วนหน้าอย่างที่บอกนะครับผมคุณพี่เขาเขาเป็นลักษณะของ curve เป็นคลื่นเป็นลอนหรือเป็นผมหยักศกถ้าเราดูดีจริงๆนะผมที่เขาจะมีฝันอยู่ด้านหน้าเขาเรียกว่าชามนะครับหรือฝันย้อนดูเป็นกึ่งกลางเลยนะครับการตัดลักษณะนี้เราควรต้องคำนึงถึงลักษณะของเส้นผมนะครับถ้าเราตัดสั้นเกินไปนะครับนะผมมันจะหดแล้วก็จะตีขึ้นไปเลยนะครับแต่ถ้าเราจะตัดผมม้าไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับนอกจากจะยาวจริงๆเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยแล้วก็เป็นหลักของการทำงานนะครับนะฮะแล้วบางคนบอกเอ๊ะเราจะแก้ไขยังไง ส่วนที่เขาดีอยู่แล้วครับไอ้ตรงนี้นะครับเราจะเป็นเป็นเสน่ห์นะครับเป็นเท่ส่วนหนึ่งนะครับนะที่เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าปาดออกไปแล้วก็ทำให้ให้ทรงและรูปแบบผมมีความสวยงามครับ ครับอ่าป้านไปเลยนะครับนะอันนี้ก็จะมีลักษณะของทรงที่มีความสวยงามครับหาได้ยากนะครับนะหลายๆคนที่อยากจะมีชามอยู่ด้านหน้าชามในที่นี้ไม่ใช่ชามกินข้าวนะครับชามก็คือฝันนะครับนะฝรั่งเขาเรียกว่าชามนะครับนะเป็นฝันเป็นจุดเด่นที่ออกมาให้ได้เห็นแล้วก็ให้เห็นได้ส่งกันออกมาครับแต่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับที่ที่เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าตัดออกมาแล้วให้ดูทรงออกมาได้ดูได้ลักษณะของความสวยงามครับเห็นไหมครับหน้าพอมีชามมีฝันของด้านหน้าแล้วพอเขาย้อยออกมาปัดออกมาแล้วจะมีความสวยมากเลยนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ชื่นชมตัวเองนะครับนะอันนี้เราบอกข่าวลักษณะของความสวยงามของเขาจริงๆนะครับในตามอิสรภาพและตามอิสรภาพของลักษณะของเส้นผมที่เขามานะครับนะครับวันนี้ก็เราขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆและน้องๆและหลายๆคนนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาแล้วก็กดเข้ามานะครับนะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานนะครับเกี่ยวกับการนี้ที่ให้นะครับมาการทางการนอกสถานที่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานอาจารย์ใหญ่ที่เอาไปเผยแพร่ไปแชร์ทางยูทูบนะครับอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอน แค่นี้นะครับท่านก็สามารถ return กลับไปทำงานวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานอาจารย์โบสอนตัดผมชายโบสไตล์โอแฮร์เขตเพชรเกษมซอยสี่ครับผมหวังว่านะครับความรู้ที่แบ่งปันผมหวังว่าความรู้ที่แชร์ผมหวังว่านะครับความรู้ที่ให้กันซึ่งกันและกันในสไตล์เรานะครับคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษฐภักดีและทีมงาน เค ที โอ Academy ก็กล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับเราจะเจอเราจะพบกันใหม่นะครับในในลักษณะของการเรียนรู้ในลักษณะของการเสริมสร้างในลักษณะของการพัฒนาและในลักษณะของทรง ในลักษณะของการละความรู้ลักษณะนี้ออกมาครับอ่าพอเสร็จแล้วมาดูเลยนะครับพอเราเราหวีนะครับนะฮะ ลายและเส้นผมออกมานะครับปัดมาเป็นชั้นออกมาได้สวยเลย ว้าวนะครับนะฮะอย่างที่บอกนะครับอย่างที่เกริ่นนะครับว่าทรงผมสวยๆทรงผมเท่ๆทรงผมเก๋ๆก็ตั้งที่ออส เค ที โอ Academy นะครับเราพบกันเราเจอกันเราหาเทคนิคเราเอาความรู้มาแชร์แล้วเราเอาความรู้มาแบ่งปันในสไตล์เรานะครับ เค ที โอ by Academy วันนี้ผมออสสมจิต ดิษฐภักดีแล้วก็ทีมงาน เค ที โอ Academy ก็ชื่นชมแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับโอกาสหน้านะครับผมมีเทคนิคโอกาสหน้าผมมีอะไรดีๆและโอกาสหน้านะครับผมจะเอาเทคนิคการทำงานในสไตล์แล้วนะครับ เค ที โอ Academy นะครับมาเผยแพร่มาแชร์ให้กับเพื่อนมาแชร์ให้กับน้องมาแชร์ให้กับช่างเสริมสวยได้ศึกษาและก็ได้รู้กันนะครับวันนี้นะครับในสไตล์นะครับ เค ที โอ Academy พบกันอีกช็อตกันต่อไปนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับนะฮะ